สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 กันยายน ปี 2564 ก็ถือว่าเป็นวันที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในประเทศลาวนะครับ โดยเฉพาะในนครหลวงเวียงจันทน์ จากเมื่อวานนี้มีการประกาศผู้ติดเชื้อที่พบมาได้ในโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ ในนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ย พบว่ามีผู้ติดเชื้อสูงถึง 264 คนที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ ประกอบไปด้วยตัวโรงงานแล้วก็มีอีกหลายพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกระจายไปหลายๆบ้านในพื้นที่ตรงนี้ วันนี้ติดเชื้อมาเพิ่มขึ้นอีก 225 คน ก็เรียกว่าเบ็ดเสร็จแล้วรวมกันเนี่ย 2 วันเกือบ 500 คน ซึ่งยังมีแนวโน้มว่าจะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ จึงมีคำสั่งด่วนพิเศษออกมาในจากเจ้านครหลวงนะเจ้าแขวงนะครับของนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยว่าสั่งล็อกดาวน์ห้ามประชาชนออกจากบ้านทั้งนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ย ใน ตั้งแต่วันนี้ตอนเที่ยง ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็คือ บ่ายโมง40 นาทีรถก็จะเริ่มเงียบลงไปแล้วนะครับ จนถึงวันที่ 30 กันยายนตอนเที่ยงคืน นะครับ ก็เป็นการล็อกดาวน์อยู่ประมาณ 10 วัน 10 วันกับอีกครึ่งวันนะครับ 10 วันครึ่งโดยประมาณ ซึ่งอนุญาตให้ออกจากบ้านได้เฉพาะในกรณีที่มีการไปซื้ออาหารเท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยทำงานอยู่กับบ้าน แล้วก็ผ่านในลักษณะของ work from home นะครับ อันนี้ก็กลับมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะของการ ประกาศล็อกดาวน์แบบนี้อีกครั้ง กลับมาเป็นครั้งที่2นะครับ เป็นครั้งที่2 จากปีที่แล้วตอนเดือนมีนาแล้วก็เดือนเมษาปีที่แล้วนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเมษาที่ปีที่ผ่านมาล็อกดาวน์แต่ว่าไม่ได้เข้มงวดขนาดนี้ แต่คราวนี้ต้องการความเข้มงวดสูง แล้วก็มีการประกาศด้วยว่าถ้าเกิดใครออกจากบ้านเนี่ยจะถูกปรับนะครับ เป็นปรับประมาณ แพงเหมือนกันนะครับ ประมาณ 10,000 บาทนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 10,000 บาทจะมีค่าปรับด้วย นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบด่วนๆมาตั้งแต่เมื่อวาน คือเมื่อวานก็เราพอจะรู้แล้วว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมไปเตรียมตัวไว้ก็คือเตรียมอาหารเอาไว้ ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเตรียมอาหารเอาไว้อย่างน้อย 3-4 วัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากนี้ไปเราจะออกไปซื้ออาหารที่ไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราจะชวนคิดชวนคุยกันตรงที่ว่าเมื่อกลับมาล็อกดาวน์แบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เต็มๆอีกครั้งหนึ่งอันนี้แบบผมขอแจ้งตรงนี้ก่อนดีได้ข้อมูลมาแล้วก็คือว่าถ้าบุคคลละเมิดนะครับในการเกี่ยวกับประกาศตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดร้านหรือเข้าไปทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะปรับหมายบุคคลนะที่3ล้านกีบก็คือตกประมาณ 10,000 บาท หรือถ้าเป็นนิติบุคคลจะปรับอยู่ที่10ล้านกีบก็ตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทนะครับ ประมาณ 30,000 บาท ซึ่งก็ถือว่ารุนแรงพอสมควร แล้วก็ยังไม่พอเรื่องเกี่ยวกับต้องไปกักตัว และต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการกักตัวทั้งหมดเองด้วยนะครับ สวัสดีครับดร.ทอยที่เวียงจันทร์ก็อย่างที่เล่าให้ฟังครับว่าวันนี้ก็มีเรื่องตื่นเต้นอยู่พอสมควร มีคนถามว่าติดมา500คนเนี่ยยังไม่เยอะเลยคนไทยเป็นหมื่นบอกว่าเดี๋ยวก่อนเราอย่าเพิ่งเปรียบเทียบกันแบบนั้นสิ่งที่เราไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยก็คือเอาแต่ละประเทศเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบซึ่งกันและกันอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ควรจะทำด้วยหนึ่งขนาดของเมืองที่นี่ในนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยมีคนอยู่ประมาณ 900,000 คนนะครับเป็นเมืองที่มีขนาดเล็กกว่ากรุงเทพมหานครเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆกรุงเทพมหานครเนี่ยมีประชากรที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์อยู่ประมาณ5 ล้านแต่ว่ามีประชากรแฝงก็ได้อยู่ประมาณใกล้ๆ10 ล้านหรือ10 ล้านกว่าบวกลบนิดหน่อยนั่นหมายความว่ามีความใหญ่ความขนาดของเมืองเนี่ยใหญ่กว่าที่นครหลวงเวียงจันทร์เกือบ10 เท่าอันนี้เราเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับว่าแล้วกรุงเทพเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ประเด็นที่2คือเรื่องของจำนวนแพทย์หมอพยาบาล ขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขประเทศไทยเรามีพื้นฐานที่ดีกว่าที่ประเทศลาว นะครับเยอะอยู่พอสมควรนะดังนั้นจึงไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยบริบทตรงนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เขาจึงจำเป็นที่จะต้องทำการล็อกดาวน์เจ็บแต่หวังว่าจะจบ แล้วก็ต้องการให้กับเอาตำรวจเอาอะไรมาคุมทุกอย่างเหมือนกับที่สวรรณเขตที่ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ติดเชื้อขึ้นมาเยอะมากๆแล้วพอมีการเข้มงวดอย่างจริงจังผู้ติดเชื้อก็ลดลงอย่างรวดเร็ววันนี้เป็นหลักสิบนะครับเป็นหลักสิบ ซึ่งถือว่าเป็นการควบคุมที่อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆวันนี้ไม่ใช่หลักสิบด้วยวันนี้แค่3คนในชุมชนนะครับ45คนที่อยู่ในสวรรณเขต42คนเกิดจากการที่นำเข้าหรือกลับมาจากประเทศไทยเนี่ยแหละครับแล้วก็จำปาสักเองก็เหมือนกันนะครับก็มีตัวเลขของวันนี้อยู่ที่26คนในชุมชน มันอยู่ที่ว่าพอมันมีสถานการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นมาแบบนี้มีคำสั่งแบบฟ้าเปรี้ยงขึ้นมาแบบนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ทุกคนกลับบ้านไม่ได้ทำงานนะครับแต่วันจันทร์กลับไปทำงานไม่ได้ไม่มีโอกาสที่จะเตรียมตัวเลย สิ่งเหล่านี้มันกำลังบอกอะไรเราแล้วเราจะทำยังไงต่อไป สิ่งแรกก่อนเลยนะครับสิ่งแรกก่อนเลยว่า เจ้าของกิจการทั้งหลายนะครับต้องแสดงความเป็นภาวะผู้นำออกมาอย่างชัดเจนณตรงนี้เลยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนอยู่ในสภาวะอกสั่นขวัญแขวนบอก ถึงแม้ว่าการล็อกดาวน์นี้จะเกิดขึ้นหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้รู้สึกไม่ได้เขาเรียกว่าไงครับที่ผ่านมาก็มีการที่กลับไปทำงานในห้องออฟฟิศตามปกติแล้วในห้องการตามปกติแล้วแล้วบางคนก็ยังไม่ได้เตรียมตัวสำหรับการ work from home 100% ข้อมูลข่าวสารต่างๆก็ยังไม่ได้เตรียมเอาไว้สำหรับการ work from home แบบ 100% ด้วยเอกสารต่างๆมากมายยังอยู่บนโต๊ะทำงานอยู่เลยแล้วพอวันเสาร์อาทิตย์กลับไปแล้วหวังว่าวันจันทร์จะกลับไปเคลียร์งานต่อปรากฏว่าทำไม่ได้แล้วเขาไม่ให้ออกจากบ้านเลยมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำด่วนๆเลยนะครับก็คือแสดงความเป็นภาวะผู้นำออกมาในฐานะเจ้าของในฐานะผู้บริหารแล้วก็ในฐานะของหัวหน้างาน การเป็นภาวะผู้นำสิ่งแรกณตอนนี้ที่ควรจะต้องทำอย่างยิ่งเลยคือการให้กำลังใจคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนงานที่ต้องอาศัยแรงงานรายวันที่ต้องจ่ายทำงานและต้องจ่ายเนี่ยคำถามคือว่าแล้วพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร บางคนนะครับ รออาศัยเงิน ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะกลางเดือนหรือใกล้จะปลายเดือนเต็มแก่ ปรากฏว่าทำอะไรไม่ได้ ไม่สามารถที่จะ ไป เอาเรียกว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะรับเงินแล้วถูกปิดขึ้นมาตอนนี้ หรือบางคนเขารับเป็นรายวันเลย เขาเอาที่ไหนกิน ตรงนี้เนี่ยครับทางผู้บริหารเองช่วยคิดนิดนึงก่อนนะครับความแสดงความเห็นอกเห็นใจแล้วบอกว่าถึงแม้ว่าบางคนจะต้องเจ็บตัวบ้าง แต่ช่วยเจ็บแล้วก็ให้จบนิดนึง เช่นนะครับ เตรียมเรื่องข้าวสาร แล้วก็อาหารการกินเอาไว้ อย่างน้อยที่สุดสัก3วันหรือ5วันก็ยังดี แล้วค่อยมาว่ากันใหม่ว่าจะเอายังไงจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องปิดเป็นการถาวร อย่างโรงงานต่างๆเนี่ยคือปิดเพื่ออะไรครับ ปิดเพื่อทำความสะอาด แล้วก็จัดทำการตรวจคุณภาพมาตรฐานการคัดกรองเชื้อ ถ้าผ่านนะครับ แล้วก็พนักงานเนี่ยมีการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว มีการจัดการ distancing อะไรต่างๆ มีมาตรการที่เข้มงวดเนี่ยเขาก็จะให้กลับมาเปิดใหม่ แต่ตอนนี้มันคือสภาวะการช็อกแล้วก็เชื่อเลยว่าหลายๆคนเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามข่าวหรืออ่านข่าวอย่างใกล้ชิดขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงทำให้ทุกคนกำลังงงแล้วว่าจะเอายังไง ขณะเดียวกันนะครับ การสื่อสารภายในองค์กรตอนนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆ ผู้บริหารเองจะต้องเตรียมเรื่องของการสื่อสารแล้วบอกว่า พนักงานแต่ละคนต้องทำตัวอย่างไร นะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและเกิดความสงบ อย่างน้อยที่สุดรักษาความคลามดาวลงมาได้ แล้วก็รู้ซิว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรที่จะต้องไปจัดการนะครับ เป็นลำดับในต่อๆไป สิ่งที่ต้องทำก่อนคือถ้าไม่ทำเดี๋ยวนี้มันจะเกิดความจำเป็นเร่งด่วน เช่นเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าน้ำประปาหรือไฟอะไรต่างๆที่มันจำเป็นต้องมีการรันอยู่ตลอดเวลา ถ้าหยุดขึ้นมามันเกิดไม่ได้ อันนี้ต้องรีบเข้าไปจัดการให้เสร็จตอนนี้เลยนะครับ ให้เสร็จตอนนี้เลย ส่วนที่เหลือจะว่ายังไงก็ค่อยว่ากัน อันไหนที่มันสามารถพักได้ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน เดี๋ยวก็ตั้งหลักกันสักเล็กน้อย แล้วก็วางแผนกันนะครับ สิ่งที่ผู้บริหารจะต้องทำความเข้าใจณตอนนี้คือสถานการณ์มันเปลี่ยน เราไม่สามารถทำงานด้วยระบบเดิมได้อีกต่อไป เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบบอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ สิ่งที่ท่านจะคาดหวังว่ามันต้องได้เหมือนเดิม ยอดขายต้องเป็นเหมือนเดิมไหม ไม่ใช่ครับ นาทีนี้ท่านรักษาคนเอาไว้ก่อน ท่านรักษาหัวใจของคน จันทร์ในวันอังคารในวันพุธท่านค่อยมาตั้งสติแล้วก็เรียกประชุมบรรดาทีมบริหารทั้งหมดว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปรับฟังความคิดเห็นเยอะๆอะไรเป็นจุดอ่อนอะไรเป็นจุดเปราะบางเน้นอีกครั้งหนึ่งคือเป็นจุดเปราะบางจุดนี้ถ้าพลาดแล้วมันจะเกิดการกระทบความเสียหายในวงกว้างท่านต้องลงไปจัดการด้วยตัวเอง อย่าใช้วิธีการสั่งการนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมการณเหตุการณ์ฉุกเฉินณตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่าปล่อยให้เกิดข่าวลือในสภาวะวิกฤต ไม่งั้นมันจะกลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะใช้วิธีการอัด YouTube ก็ได้คุยกันแบบตรงๆแบบนี้เลยไม่ต้องทำอะไรให้มันดูหรูเลิศสวยหรูอะไรนักหนาท่านร่างออกมาว่านโยบายของท่านการจัดการของท่านในองค์กรของท่านจะทำอย่างไรอัดใส่ YouTube ก็ได้อัดใส่ Facebook แล้วก็ได้หรืออัดวิดีโอแล้วยิงเข้าไปในกลุ่ม LINE แล้วก็ให้กลุ่ม LINE กลุ่ม WhatsApp อะไรต่างๆที่ท่านมีกระจายออกไปให้ทั่ว แล้วท่านก็คิดการบังคับบัญชาขึ้นมาก่อนเลยว่าใครควรจะรับผิดชอบในส่วนไหนอย่าลงที่ท่านคนเดียวแบ่งกระจายความเสี่ยงให้ทุกคนรับผิดชอบร่วมกัน นะครับในสภาวะที่ตื่นตระหนกแบบนี้ท่านควรจะต้องคิดแบบนี้นะครับนี่คือสภาวะผู้นำที่รับต่อวิกฤตแล้วก็ผู้นำที่ รับต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เบื้องต้นเนี่ยผมคงจะพูดกันประมาณแบบนี้แล้วท่านก็เตรียม นะครับเตรียมตั้ง war room จะเป็น war room แบบออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่ออัปเดตสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาว่า 1 สถานการณ์ของเมืองเป็นอย่างไรโควิดเป็นอย่างไรสอบถามความชัดเจนให้กับทางบรรดาแขวงบรรดาเมืองหรือห้องการต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องว่าจะต้องเป็นอย่างไร 2นะครับเป็นสถานการณ์ของภายในบริษัทว่าแล้วมีใครเกิดอะไรตกหล่นหรือหลุดการสำรวจบ้างหรือไม่ บุคลากรมนุษย์เป็นเรื่องที่จำเป็นในการทำธุรกิจท่านใช้โอกาสนี้ในการสร้าง ขวัญและกำลังใจ ของบุคลากรของท่านต่อองค์กรของท่านและเมื่อผ่านจุดนี้ไปได้บุคลากรของท่านจะมอบใจให้กับท่านครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาฝาก ประเด็นเอาไว้พอดีเห็นมันเป็นเรื่องเร่งด่วนก็เลยพามาพูดมาคุยกันในวันนี้สั้นๆอยากให้ช่วยแบ่งปันเรื่องราววันนี้ไปถึงกับท่านอื่นๆด้วยแล้วเผื่อให้เป็นโอกาสที่ดีเผื่อให้เปลี่ยนวิกฤตนี้ได้ดีแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอทักทายเล็กน้อยนะครับคุณวงแก้วนะคุณกิตุลเนาะ คุณชนเนาะ สบายดีทุกท่านนะครับที่มาทักทาย ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วหวังว่าเรื่องราวแบบนี้จะเป็นประโยชน์แล้วผมก็จะค่อยๆมี solution มาให้ท่านดูในทุกๆวันนะครับในช่วงนี้คอยอัปเดตสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่าจะต้องทำยังไงต่อขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามไปแล้วครับสวัสดีครับ